ไปต่ออีกสิบใบขอลูก้า ไม่รู้มีไม่รู้เกมนี้มีรูเลตหรือเปล่าเฮ้ยมา อะไรมา เอาตัวเดิม ตัวเดิมอีกแล้ว โอ้ ตัวอะไรนี่เราได้ตัวเดิมเหรอเฮ้ยเราได้อีกตัว ตัวอะไร มีแอนิเมชันตัวอะไรวะลูก้าเหรอ จริงวะเนี่ย โอ้โหได้ลูก้าแล้ว ดังอัดเป็นแบบโล่งๆเราเลี้ยงปั๊บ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  step back เอ้ยนี่เราดอกชูดนี่เป็นไงล่ะโอ้ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับและวันนี้เราก็อยู่กับช่อง P Channel และคลิปในวันนี้ผมก็จะมาทำการเล่นเกมบาสที่เพิ่งเปิดใหม่อย่างเกม Dunk City Dynasty นั่นเองนะฮะ ซึ่งเกมนี้ก็เพิ่งเปิดได้เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง นะ วันนี้ก็น่าจะวันที่ ยี่สิบสี่ ที่ผมลงคลิปนะ เออ ซึ่งนี่ ผมก็จะมาเล่นให้ดูนะว่ามี ระบบอะไรกันบ้าง ซึ่งก็ไม่ได้แบบเจาะจงแบบทุกระบบหน่อยนะ อืม แล้วก็คลิปนี้ก็เขาก็ไม่ได้เป็นสปอนเซอร์นะ แต่ถ้าจะสปอนก็สปอนได้นะ นี่ อย่างแรกเลยคือระบบการ ระบบตัวละครก็เป็นแบบตัวจากผู้เล่นใน เอ็น บี เอ นะ นี่เราก็มีแบบ ตัว ตัวนี้นะ <laughs> ตัวเจ๊ก ตัวเจ๊ก ตัวชื่อเจ๊กเนี่ยมันไม่ไม่เคยเห็นชื่อใน เอ็น บี เอ นะ เริ่มแรกเราทำการ ขออนุญาตไปสุ่มตัวละครก่อนเลยละกันนะ ซึ่งผมก็ทำการเล่นไปแบบเล่นไปค่อนข้างที่จะเยอะแล้วนะ นี่นี่ก็เป็นระบบสุ่มตัวละครนะ เหมือนจะการันตีที่ ห้าสิบ ซึ่งผมก็ทำการล็อกไว้เป็นลูก้าดอนซิกนั่นเองนะ มาดูกันว่าผมจะ ได้ก่อน ห้าสิบ หรือเปล่า โอเค เรามีอยู่ ห้าสิบเอ็ด ใบ โอเค กด สิบ ใบแรกไปเลยนะ นี่คือแบบผมแบบเก็บรอเพื่อที่จะมาทำคลิปสุ่มเลยนะ โอ้แล้ว การสุ่มเป็นแบบนี้เหรอ อ่ะ เราได้อะไรมาเนี่ย ได้เป็น Star Talent Card อันนี้ไว้อัพแบบ skill ตัวละคร โอ้เรามีได้เงิน Energy Drink โอเค ไม่ได้มีแอนิเมชันอะไรแบบ หวือหวาอะไรเลยเหรอวะ เฮ้ยเพื่อน แค่กดไปเฉยๆเลย เฮ้ยทอง เฮ้ยมีสีทอง มีสีทอง อ้าวได้ ตัวอะไรวะ ตัวอะไรอะ <laughs> เดนนิสสโครเดอร์ สโครเดอร์ อืม เคยได้เป็นตำแหน่ง เอส ซี แล้วมันรีไหมเนี่ย โอเค มัน มันไม่ได้รีนะ เดี๋ยวดูตู้ข้างๆดิ อันนี้ อ๋อ อันนี้การันตีอยู่ที่แปด การันตีแปดสิบ มี อ๋อ เลอบอน เคอรี่ โจคิก ยานิส แล้วก็ เอส จี เอ โอ้โห แต่ละตัว อันนี้ตัวอะไรเนี่ย Legend Superstar มีกาซอล อันนี้คือเลน Superstar โอเค เรามาเอาตู้แบบ เอาอันธรรมดาก่อนละกัน ทั้งหมดเราจะได้มาตัวหนึ่งนะ อืม เฮ้ย ทองไหม ไม่ทองอ่ะ ไม่ทองอ่ะ เราน่าจะดูแบบเมื่อกี้มีสีทองทองเนาะ โอเค ไปต่ออีกสิบใบขอลูก้า ไม่รู้มีไม่รู้เกมนี้มีรูเลตหรือเปล่าเฮ้ยมา อะไรมาเอาตัวเดิม ตัวเดิมอีกแล้วโอ้ ตัวอะไรนี่เราได้ตัวเดิมเหรอเอ้ยเราได้ตัว ตัวอะไร มีแอนิเมชันตัวอะไรวะลูก้าเหรอ จริงวะเนี่ยโอ้โหได้ลูก้าแล้ว เฮ้ย หนึ่ง enhance card เหรอ เหมือนเราจะได้มาสองตัวเลยนะโอเคเรามีอยู่อีกสิบใบเอาพอได้แล้วแล้วมันก็จะรีอันแรกนี้คืออะไรเนี่ย มันเราจะล็อก ได้เหมือนเราต้องรออาทิตย์หนึ่งไหม อาทิตย์หนึ่ง อันนี้เรารออีกหกวันเราถึงจะแบบเลิกการันตีได้ตัวมาเรากดไปหมดเลยนะตอนนี้เรามีอยู่เราอยู่สิบเอ็ดใบ กดไปสิบใบ ผมไม่มาหรอไม่มาหรออะไร เควอนลุนนี่ อืมไม่เป็นไร ได้ตัวอะไรมาก็ไม่รู้นะ <laughs> โอเคเรามีอยู่สิบใบกดไปเลย อ่าพอเป็นหนึ่งใบมันจะแบบ ไอเราเราต้องลากนะเออ ตอนนี้เรามีอยู่หนึ่งพันหกร้อยเพชรไม่รู้เราจะสุ่มไอ ตู้พวกนี้ได้หรือเปล่า มันใช้ตัวอันเดียวกันไหมเนี่ย มันจะใช้ตัวอันเดียวกันนะแต่นี้เหมือนจะเราเลือกได้แค่นี้ตัวเดียวนะ อืมอันนี้ โอเคเรากดเลือกเคอรี่ไป <laughs> มันใช้อะไรซื้อเนี่ยโอ้ใช้เพชรดอกพันห้าได้สิบใบโอเคเหมือนอันนี้ ถ้าให้เดาก็น่าจะเป็นแบบตู้ถาวรไหม เออตู้ถาวรและอันนี้ก็แบบตู้ limited แต่ไม่ได้เป็นตู้ limited แบบเป็นตัวตัวนี่โอ้มีห้าตัวเลยนะโอเค พันห้าร้อยพันห้าร้อยเพชร มาไหม มาไหมเฮ้ยมาตัวอะไร ตัวอะไรวะ เนยคิ ตัวอะไรอ่ะ <laughs> มันมีในนี้ไหม ไม่มีด้วยอ๋อเราได้ตัว <laughs> เราได้ตัวอะไรก็เราได้ตัวอะไรมาก็ไม่รู้โอ้โอเค อย่างน้อยคลิปนี้เราได้ลูก้าแล้วยังไงก็เป็นตัวที่เราเลือกการันตีไว้นะอยู่ไหนว่า อยู่ไหนวะ อ่านี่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 กด select ไป select ทูน่าแล้วเรามีได้ตัว ตัวนี้ ตัวเนอร์คีที่เราได้จากไอ้ตู้บัตรทองนั่นแหละ แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งตัวอะไรวะเมื่อกี้เหมือนจะได้อ่าอ่ะ อ๋อนี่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 ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ นี่ enhance เหมือนเราแบบถ้าเราสุ่มได้ตัวซ้ำเราก็จะอ่าจะเอามาอัพอันนี้ได้นะ อืม ซึ่งตัวนี้เป็นตำแหน่ง เอส จี หรอวะซิงการ์ด โอเคเดี๋ยวค่อยเล่นละกันนี่เราได้ลูก้ามาอันนี้แล้วเกมนี้มันมีระบบแบบมันเป็นระบบแบบอัพ skill นะนี่ เวลาเราได้ตัวมาเราก็แบบอัพ skill อะไรไปอย่างนี้อืมเหมือนแบบปลดล็อก skill ถ้าเป็นแบบ Star Rail ก็แบบพวก test อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีแบบอัพเลเวลนะ แล้วก็อันนี้มีแบบเพิ่มถ้าเป็น Star Rail ก็เพิ่มไอดอลอนนี่ E หนึ่ง E สอง สาม สี่ ห้า มีถึง E ห้า เอ้ย E หกดีนี่นับอันแรกด้วย แล้วก็มีแบบ partner partner นี้คืออะไรอ่ะเหมือนเราจะได้ต้องเอาตัวที่ต้องการหรอ อืม แล้วก็แบบบวก stat อะไรก็ว่านไปโอเค ซึ่งผมก็ทำการแบบใช้ไอ้พวกเนี้ยอัพตัว skill ของพอจอร์ดไปนะ ซึ่งตอนนี้ผมก็มี มีอยู่แค่ หนึ่งร้อยสี่สิบหก ใบนะในการอัพดอนซิก ซึ่งมันสามารถที่จะรีได้นะ นี่ reset all รี reset ครั้งแรกมันจะคืนให้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย นี่โอเค นี่ก็แบบรีพวก skill อะไรพวกนี้ให้หมด เดี๋ยวเรามาอัพดอนซิกดีกว่า มาอัพลูก้าดีกว่า เริ่มจากอัพเลเวลก่อนเลย ไม่รู้จะพอหรือเปล่า เอาได้ ได้แค่เวลยี่สิบแปด <laughs> โอ้ น้อยจัด ไม่รู้เราจะไหวหรือเปล่านะ โอเค Active All โอ้โห มันใช้เท่าไหร่เนี่ย ใช้พันเก้า อันนี้ใช้เก้าสิบหก เยอะว่ะ
A few moments later.
โอเค เราก็ทำการแบบอัพอะไรต่างๆมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ก็ประมาณนี้นะ เลเวลยี่สิบแปด แล้วก็มีพวกนี้ก็อัพได้เท่านี้นะ อืม แล้วก็มีรู้สึกเหมือนจะมีระบบอ่า potential เออ นี่ซึ่งก็เป็นระบบ rune ของเกมนี้นั่นเองนะ โอเค กดอัปเกรด all ไป อัปเกรดไปเลย นี่จาก สามสิบ เป็น เก้าสิบ เลย <laughs> อัปเกรด all อีกที อ้าว เหมือนจะเต็มแล้ว อันนี้เราก็กด กดแบบมั่วๆไปแล้วนะ นี่เรายังไม่รู้ skill ของลูก้าเลยนะ ว่า skill มันเป็นยังไง อันนี้มันหายังไงวะเนี่ย ไอ energy drink item store เอ้ย ใช้เงินซื้อได้ ใช้เงินซื้อได้ ใช้เงินซื้อได้ว่ะ เหมือนจะจำกัดต่อวันอยู่ที่สอง สองร้อย สองร้อย สองพันวะ อืม เอ้ย อัพได้ว่ะ เราอัพเลย เอาหมดแล้ว เงินนี้คืออะไรเนี่ย อันนี้ อ้าว อันนี้ก็ใช้เงินซื้อได้นี่หว่า ซื้อเลย เงินหมดแล้ว ไม่พอด้วย <laughs> โอเค ไม่เป็นไร โอเค ตอนนี้เราก็อยู่ที่เลเวลสี่สิบนะ สำหรับตัวของลูก้า เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนเสื้อดีกว่านะ ซึ่งเกมนี้ก็มีระบบแบบเปลี่ยนชุดด้วยนะ นี่ก็เป็นชุดนี้ แล้วก็ bottom ก็เป็นนี้ อืม เสื้อมันแบบ เอา เอาเสื้อ เอาเสื้อนี้ดีกว่านะ เออ แล้วก็ save and return ไป มีแบบ party manual เรากดรับคงรับของอะไรไป แล้วเรียบร้อย เราจะแบบไปอัปเกรดได้อีกมั้ง เรากดอัพ กดรับของไปเรื่อยๆไป เรากดอัพ <laughs> กดรับของรัวๆนี้ อืม อันนี้ก็เป็นอารมณ์แบบ pass pass หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะ แบบ Battle Pass อะไรอย่างเงี้ยแล้ว claim all หรือเป็นแบบ อืม อันนี้มีอีเวนต์นะ มาดูอีเวนต์กันหน่อย อันนี้อีเวนต์เติมอันนี้อีเวนต์เติมนี้ อีเวนต์รายวัน ได้การ์ดอัพ skill มาก็ประมาณนี้ นี่ แล้วก็อย่าลืมไปแบบกด follow นะ ช่องทางการติดตามของเกมนี้ก็จะได้แบบตั๋วได้คงได้ของได้เพชรมาด้วยนะ อืม แล้วก็อันนี้ login login day ที่สามได้วิลเลียมเลยเหรอได้ไซออนเลยเหรออู้สวยดีว่ะดีว่ะ คือผมเกือบเลิกไปแล้วนั้นแล้วไง <laughs> โอเค party manual มีอะไรเพิ่มไหม ได้นี้เพิ่มมาอีก กดตรงนี้ มีอะไรอีก อืมเหมือนจะไม่ได้มี เหมือนจะไม่ได้มีอะไรแค่ส่งข้อความนะ อืม ดูซิว่าเรารีตัวไหนได้อีกไหม อาดัม รีได้ปะวะ มันอ่ารีรีได้รีได้ <laughs> คือผมไปอัพเล่นๆไง อันนี้เราก็ อ่านี่ผมรีมาเรียวรีรีมาเรียว เป็นคนจริงเลย แต่ว่าเลเวลมันเหมือนจะรีไม่ได้นะเนี่ยเลเวลรีไม่ได้นี่เลเวลห้าสิบเลย <laughs> โอเคไม่เป็นไร มาอัพ skill กันต่อ
A few moments later.
โอเคเราน่าจะ หมดกันที่เรียบร้อยเอ้ยโอเค ตอนนี้ฝนก็ทำการแบบเริ่มที่จะตกปล่อยๆแล้วโอเคมา เล่น rank เลยดีกว่า เออ ต้องโชว์ลูก้าสักหน่อยนี่คือผมแบบเพิ่งได้มาเลยนะ คือไม่รู้ว่าตัว skill มันเป็นยังไงด้วยนะ ก็ตามมีตามเกิด <laughs> ตามมีตามเกิดไปโอ้เราดูเหมือนทีมเราจะไม่มีใคร เล่นเป็นเซนเตอร์เลยจ้า อ่ามีพอจอร์ด อ่า <laughs> small forward shooting guard แล้วก็ point guard ไม่มีใครเล่นวงในเลยสักตัวโอซิยอนเลยเพื่อน แต่ว่าเราก็อัพมาอยู่แค่ตัวเดียวเนี่ยนะเลเวลก็เลเวลสี่สิบอ่ะอืมไม่รู้ว่ามันได้เยอะเท่าไหร่โอ้แล้วฝั่งเขามี มีไซออน ไซออนวิกิน วิกินโอ้โห ถ้าผมจำไม่ผิดนะไอตัววิกินนี่เป็นตัวที่แบบ dunk คือแบบกระโดดอย่างสูงอะคือ dunk อะไรมันจะสูงอะไรกันได้ขนาดนั้นก็ไม่รู้นะไอตัววิกินเนี่ยอืม โอเคมา เอ พี เอส ก็ไม่ได้รื่นเท่าไหร่ เออผมไม่ได้ปรับภาพสุดนะ ก็อาจจะมี lag นิดนึงก็อาจจะไม่ได้ลื่นๆเฮ้ยเราต้องไปปิด เอ้ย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  เพื่อน ได้ไหมโอ้ rebound ไม่ได้ เพื่อนเรากันไม่ได้เลย มันไม่มีตัวเล่นใต้แป้นเลยอ่ะโอ้แย่ละ <laughs> โอเคเราอืมไม่รู้ทำอะไรได้บ้างตัวเรา โอเคเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงปั๊บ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  กด spin move แล้ว layup เออ เฮ้ยกดมั่วๆกดมั่วๆเออ แล้ว ulti นี่เกมนี้ก็จะตัวละครจะสามารถใช้ ulti ได้ด้วยนะอืมก็จะมีแบบตามค่าเกรดพลัง เฮ้ย แล้วเราจะรีแล้วเราจะ rebound ยังไงเนี่ยเพื่อนเรา อืมเราก็เฮ้ยกันว่ะเอ้ยโอ้ยเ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 อ้ย โอ้โห จะเอาอะไรไปกันอยู่เพื่อนเรา ขอลองหน่อยดิปั๊บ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  magic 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 นี่เป็นลูกส่งเป็นลูกส่ง โอ้เพื่อนเราแย่แล้ว rebound อ่ะ rebound ไม่ได้เร็วไปกด rebound เร็วไป อือหือเฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเพื่อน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 โอ้โห จะเอาอะไรไปกันมันอยู่วะเนี่ย ทีมเราไม่มีตัวใต้แป้นเลย แย่ละ แรงก็ไม่ใช่จะง่ายๆ เราไปช่วยเพื่อนสกิน โอเคสกินติดอยู่ ลงไหมเพื่อนโอเคสวยงามเพื่อนเรา layup ลงนี้ได้อยู่นะ โอเคเราปิดตัวของพอชอดเหรอ เอ้ยเอ้ยเอ้ย เฮ้ยเพื่อนปล่อยลง โอ้เรียบร้อยเลยเรียบร้อยเลย แย่แล้วตามอยู่สี่แต้ม แต่ถ้าเป็นเล่น rank เราจะไม่จำกัดว่าเราต้องทำให้ได้ครบสิบเอ็ดแต้มนะเราถึงจะชนะ ใน rank มันจะเล่นจนหมดเวลานะใครแต้มมากกว่าก็ชนะไปนั่นเอง แล้วมีแบบการต่อไปลงต่อเวลาด้วยเอ้ยเพื่อนสวยสวยงาม สวยงามส่ง เขามีเขามี layup โล่งๆ layup ลงด้วย <laughs> เอ้ย แต้ม เราแต้มกลับมาตามแล้ว เฮ้ยเฮ้ยแย่แล้ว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 เฮ้ยเพื่อน โอเคสีแดง rebound โอเคเพื่อนเรา rebound ได้แล้ว เพื่อนเราเลี้ยงออกเองเลยกด sprint มากดวิ่ง เพื่อน บาสใช้เดียวบาสใช้เดียว เล่นอยู่ใต้แป้นแล้วก็ขึ้นไป layup โอ้ได้ด้วยว่ะได้ด้วยว่ะไอ้เพื่อนเราไม่ส่งเลยนะ เออทำไมเราเมื่อกี้เราก็ส่งนะมันมีอะไรท่า magic pass อะไรอย่างนั้นน่ะ มันจะมีแบบเป็นพายุพายุหน่อยนะอืม เฮ้ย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  มาเล่นใต้แป้นยังไงก็ชนะนะ โอ้โหโอ้ ส่งไปส่งมาส่งไปส่งมาเฮ้ย แย่ละมันชูลงเฮ้ยไม่ลง เฮ้ยอืม แบบอู้ เฮ้ยมันดังไม่ลงมันดังไม่ลงมันดังไม่ลง แย่แล้วเราเฮ้ย ทันไหมโอเคมันชูไม่ลงเพื่อนส่ง เพื่อน เพื่อน เล่นเองเลยเล่นเองเลยทรงนี้ โอ้ยแย่แล้วเราต้องไป rebound เฮ้ยไม่ทันว่ะไม่ทัน แย่แล้วเพื่อน เพื่อนเราบัสใช้เดียวโอ้แล้วปล่อยใต้แป้นโล่งเรียบร้อยเลยมันดังอัดแป้นแบบโล่งๆ มันดังอัดแป้นแบบโล่งๆเราเลี้ยงปั๊บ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  step back เฮ้ยนี่เราหลอกชูดนี่เป็นไงล่ะโอ้ กดมั่วๆกดมั่วๆเออ มีแบบหลอกชงหลอกชูด้วย เฮ้ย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 อย่าให้มันดังนะเพื่อน เฮ้ย เฮ้ย อืมไอ้ปั้นยังไง เฮ้ยอย่าละ เพื่อน rebound โอเคสวยเพื่อนอ่ะตรงนี้ไม่ส่ง ตรงนี้ไม่มีปุ่มส่งนะอืม เราก็เล่นเอง เล่นเองเลย เราก็ออกไปชูสามแต้มไม่ rebound อ่า rebound ไม่ได้ <laughs> โอ้เฮ้ยเพื่อน โอ้เรียบร้อยเลย โอ้สามวิหรอ โอ้ไอ้นี่ด้วย เล่นเองนะเนี่ย ตรงนี้เล่นเองนะเนี่ย ขึ้น โอ้ไม่ทัน ขึ้นช้าไป แต่ว่าเมื่อกี้หลุดแล้วนะ โอ้เราก็ต่อเวลาเลย บาสชายเดี่ยวเลย <laughs> อ่าสวยดิ อ่าไอ้นี่นี่ว่า เราจะได้กด ulti โชว์เพื่อนไหมเราจะได้กด ulti โชว์คนดูไหม อ๋อสวยเพื่อนเลียบ เลียบโล่งๆเลียบโล่งๆโอเคเราก็มากันกันในตัวนี้ เฮ้ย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  steal ยังไง ตอนนั้นโอ้โหมันกวน ulti โอ้โหกวน ulti ยัดห่วง โอเค winning step back คืออะไรก็ไม่รู้เราคอสก่อนคอสปุ๊บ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 เอาอันนี้มัน สามแต้มนี่คืออะไรไม่รู้ คืออะไรไม่รู้ floater สามแต้มลง <laughs> คืออะไรวะ เฮ้ยเพื่อน กันทันไหม โอ้โหเลยสามสี่วิ ไอ้นี่มัน ไอ้ตัวนี้มันไม่ไอ้ไอ้ตัวนี้มันไม่มีปุ่มส่งนะเนี่ยดูดิดูดิ ตัวนี้มันไม่ไม่มีปุ่มส่งนะโอ้ชูติดแดงด้วย เฮ้ยเฮ้ย rebound โอเคพวกเรา rebound ได้ ไอ้ตัวนี้ไอ้ตัวนี้ผิวไอ้ตัวนี้ผิวไอ้ตัวนี้ผิวนี่อย่างผิวแต่โอเคชุดลงอยู่ชุดลงอยู่ สิบเก้าวิ ทันอยู่แล้วเอ้ย มันยิงสามแต้มมันก็ตามทันแล้วนี่หว่า <laughs> อืมเราต้องเราต้องการสามแต้มนะถ้าเราอยากชนะเฮ้ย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 เอ้ยเอ้ย เราปล่อยเขาทำสองแต้มไปยังไงเราก็ชนะอยู่ละ ถ้าเขาไม่ยิงสามนะ มันต้องยิงสาม สองวิ แล้วตัวอะไรยิงสาม โอเค เกือบไปแล้วถ้ามันยิงลงนี่ได้ต่อเวลาเพิ่มอ่ะ อ๋อแล้วเพื่อนเรานี่บาชายเดี่ยวเลย <laughs> โอเค เกมนี้มันมี ulti แบบ ulti แบบ cutscene นะ ก็เป็นตัว ตัวเซตเคอรี่นี่ ทำการแบบเออ ไปตรงนี้เราตรงนี้มีโหมดฝึกซ้อมด้วยนะนี่เป็น free practice เกมนี้ก็ยังไม่ตอนนี้ยังไม่มีภาษาไทยนะซึ่งคิดว่าถ้าในอนาคตมันอาจจะมีนะ นี่ไปดูแบบแอนิเมชัน อันนี้คือ ulti นี่เลี้ยงลอดขาแล้ว step back ลงมาแล้วก็ชูตสามแต้มโอ้โห อยากเอาอ่ะโอเค โไซออนนี่เดี๋ยวเราได้ดูทีละตัวไปเลยตอนนี้ก็อ่านมาสามสิบนาทีแล้ว Unstoppable กด นี่โอ้ในที่สุดก็เจอตัวแอนิเมชันอีกตัวหนึ่งแล้วเออ นี่กดอีกทีนึง นี่กด dunk ดื้อๆเลยก็จบกันไปนะครับสำหรับ เกมนี้นั่นเองนะ Dunk Dynasty City เอ้ย Dunk City Dynasty นั่นเองนะซึ่งก็เป็นเกมบาสเกมใหม่นั่นเองนะซึ่งก็ ถ้าผลตอบรับดีผมก็จะเล่นเกมนี้ยาวๆนะซึ่งตอนนี้ผมก็น่าจะเล่นยาวๆอยู่แล้วนะโอเคก็สำหรับใครนะครับที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง FreeZing Channel ให้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าเจอกัน